นี่คือ HP OmniBook X Flip 14 รุ่นปี 2025 นะครับ จุดเด่นของเขาก็คือนี่จอภาพที่สามารถพับได้ 360 องศา และมีปากกามาพร้อมกันเลยนะครับ สามารถวาดเขียนต่างๆ ได้ใช้งานแบบสายครีเอเตอร์ได้ จอภาพเป็นจอแบบ OLED 120 Hz ความละเอียดระดับ 2K นะครับ เหมาะสำหรับสายทำงาน test แล้วจอสีตรง ใช้งานด้านกราฟิกตัดต่อวิดีโอโอ้ยสบายๆ นอกจากนั้นยังมาพร้อมวัสดุดีนะครับ มีคุณภาพ นี่แข็งแรงมากและเป็นโลโก้ HP แบบพรีเมียม เครื่องนี้ราคา 46,990 บาท มาพร้อม CPU AMD Ryzen AI 7350 และยังมาพร้อมฟังก์ชันด้านการใช้งาน AI ไม่ว่าจะเป็นตัด background ฉากหลัง ตัดไมค์ลดเสียงรบกวนต่างๆ ออปชันสำหรับ AI ครบ คีย์บอร์ดอย่างแจ่ม ปุ่มใหญ่ คิดว่าพิมพ์ไม่สะดวกเหรอ โคตรสะดวกเลยบอกเลยว่าตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊กครบจบสำหรับสายทำงานและครีเอเตอร์ในราคา 46,990 บาท CPU แรง RAM เพียง2 GB SSD 1 TB จอภาพ OLED 120 Hz โอ้ยโคตรครบ ครบไปกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว